โอ้ สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นโทรในนั้นเหรอ
กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวค่ะ เจริญธรรมสำนึกดี พี่น้องทุกคนนะคะ อ่าป้าเนียนศุทธินีพรหมเล็กค่ะ เป็นนักศึกษา ปัญญาโทนะคะ จะมารายงานสภาวะธรรมตรงนี้ค่ะ เออคือป้าเนียนจะเล่าย้อนอดีตสักนิดนึงนะคะ เอ่อเมื่อกลางเดือนที่แล้วค่ะ มีจัดค่ายที่วัดที่ป้าเนียนบ้านป้าเนียนใช่ไหมคะ เอ่อก็ต้องเตรียมการ เตรียมการอยู่ ล่วงหน้าสามวัน แล้วก็มีมีค่ายอยู่สี่วันทั้งหมดสี่วันก็เลย ก็เลยคิดว่าเป็นงานงานหนักนะคะสำหรับป้าเนียนและก็ครัวป้าเนียนก็เลยมันเหนื่อยในขณะเดียวกันนั้น พี่สาวป้าเนียนซึ่งมีอายุแปดสิบสี่ปีค่ะท่านก็ป่วยหนักอยู่ เรามันเกิดความกังวลใจค่ะกลัวว่าพี่สาวจะลงในช่วงงานนะคะในช่วงที่เราทำค่ายเอ๊ะใจเรามันจะไปทางไหนดี พี่สาวก็ต้องดูแลแล้วก็ งานค่ายเราก็เป็นหลักอยู่ค่ะ มันเกิดความกังวลใจมากค่ะตอนนั้นแล้วก็พออยู่มาคืนหนึ่งเขาก็ตามมานะคะในระหว่างค่าย เขา เขาก็ตามมาบอกว่า พี่สาวเพียบหนักนะไม่รู้จะพ้นคืนนี้หรือเปล่า นะป้าเนียนแล้วก็น้องๆก็ไปกันนะคะไปไปบ้านพี่สาว ก็ไปแล้วก็ คนอื่นเขาก็พูดคือพูดให้ให้กำลังใจพี่สาวอะค่ะแต่ว่าป้าเนียนนี่เป็นคนเห็นแก่ตัวหรือเปล่า นะคะป้าเนียนก็บอกว่าพี่ อย่าเพิ่งไปตอนนี้นะ อ่าขอขอโอกาสให้ป้าเนียนได้บำเพ็ญบุญตรงนี้อีกอีกสักครั้งหนึ่งนะแล้วพี่ก็จะได้กุศลกับป้าเนียนตรงนี้ด้วย แล้วน้องสาวอีกคนหนึ่งก็บอกป้าแต๋วก็บอกว่า พี่เขาพูดอะไรอย่างนั้น ใจเราก็มันมัน มันกับเจ็บจี๊ดๆในใจขึ้นมานิดนึงอะค่ะว่าเราก็ไม่น่าพูดอย่างนั้นแต่ว่าในขณะที่สองอย่างเกิดขึ้นพร้อมกันเนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่ว่าก็วางใจนะคะถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็คิดว่าเราก็ต้องทำไปพร้อมกันสองอย่างเราคงจะมีกุศลที่จะช่วยช่วย ว่าเออคนจะมีคนช่วยเราญาติพี่น้องช่วยเราได้ตอนถ้าพี่สาวเป็นอะไรขึ้นมาก็ก็วางใจตรงนั้นตรงนี้เราก็มีพี่น้องนะคะไปช่วยกันเยอะเราคงจะไม่ไม่เป็นไรมั้งก็วางค่ะก็ก็ใจก็สงบแล้วก็เบิกบานค่ะ จนกระทั่งเอ่อแล้วก็ เป็นโอกาสดีที่ว่าอาจารย์หมอเนี่ย ได้ไป ให้ ให้กำลังใจอาจารย์ ไปวางร่างวางขันให้กับพี่สาวค่ะแล้วก็พร้อมด้วยสมณะจากทะเลธรรมสามรูปด้วยค่ะก็เป็นเป็นการที่ว่าถือว่าเป็นกุศลสำหรับป้าเนียนและก็กราบขอบพระคุณอาจารย์หมอเขียวมากๆด้วยค่ะ ทีนี้ พออาจารย์กลับมาค่ายค่ายเราเสร็จใช่ไหมคะ ท่านก็อยู่มาประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ อยู่มาหนึ่งอาทิตย์ก็นอนอยู่อย่างนั้นนะคะเรียบเรียบราบราบอยู่ พอถึงวันเกิดของท่านท่านก็เสีย เราก็ทำงานต่อได้พักแล้วนะคะร่างกายก็ได้พักใจเราก็พักพักไปนานแล้วค่ะ ทีนี้ ก็ก็เลยว่าเออดีนะท่านไปเนี่ยท่านได้สร้างกุศล ไปกับเราตรงนี้ด้วยค่ะก็งานทุกอย่างก็ราบรื่นเรียบร้อยพอเสร็จงานปั๊บอันนี้นี่ก็ป่วย เพราะว่า มันตั้ง สามทุ่ม ห้าทุ่มแล้วก็ถึงตีสามตีสี่อย่างเงี้ยเป็นเวลาเกือบสองอาทิตย์อะค่ะคะแนนต้องทำอยู่อย่างนี้ก็เลยมัน มันทำให้ร่างกายเราอ่อนแอค่ะก็เลยป่วย พอป่วย ก็รักษาไปตามสภาพคือเราดูแลด้วยยาเก้าเม็ดเป็นหลักนะคะ นี้ ทำยังไงได้เอ๊ะในค่ายเนี้ยค่ายสวนป่านาบุญสงเนี่ยเราจะได้ไปไหมเนาะสองคนกับน้องสาวอะคิดกันนี้จะไปไปหรือไปไปดีหรือไม่ไปดีทีนี้ ถ้าไม่หายก็ต้องไม่ไปแล้วนะ ไม่เอาเอาตามที่เราทำได้ก็เลย พอถึงเวลา สองวันก่อนที่จะเดินทางวันนี้ พอดีมีงานศพในวัดอีกเราก็ต้องเข้าไปในวัด ลองดูที่ถ้าเราไปไหววันนี้นะเราคงจะพรุ่งนี้เราจะไปค่ายได้ค่ะก็เลยตัดสินใจไปช่วยงานวัดเขาพอไปช่วยงานวัดก็ เออก็สบายดีนะ ใจเราไม่มีอะไรกับร่างกายเราก็ดีดีขึ้นดีขึ้นมันไม่เหนื่อยไม่อะไร ก็เลย เรามีโอกาสได้มาสร้างกุศลตรงนี้อีกก็มีความสุขดีค่ะ กับการที่ได้มาค่ายตรงนี้ค่ะค่ะจากขอบพระคุณอาจารย์หมอเขียวและก็พี่น้องทุกคนค่ะ
อนุโมทนากับป้าเนียนค่ะ พี่สาวของป้าเนียนก็ได้กุศลมีกุศลเยอะนะคะ มีกุศลเยอะได้มีทั้งอาจารย์และสมณะ
ค่ะ
ได้ไปอ่า ไป รวมจิตวิญญาณของท่านนะคะ ได้ได้ไปให้สัมมาทิฏฐิท่านในช่วงสุดท้ายได้ถือว่าได้มี ได้ไปร่วมบำเพ็ญน่ะ ซึ่งก็ไม่ใช่ง่ายๆใช่ไหมคะ นี่ถ้าไม่มีค่าย ถ้าป้าเนียนไม่บำเพ็ญค่าย ก็อาจจะไม่ได้รวมอาจารย์รวมสมณะลงไปได้ได้พบกันนะคะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อ่าองค์ประกอบเหตุปัจจัยจากการที่เราวางใจได้ ทุกอย่างก็ไม่ได้วุ่นวายอะไรก็ เป็นไปตามลำดับนะคะ ราบรื่นตามลำดับเท่าที่เป็นไปได้ ข้อสำคัญก็คือ คือที่เราได้ได้เจอเหตุการณ์แล้วเราได้วางใจค่ะ เราได้ละความอยากว่าอยากให้มันลงตัวที่สุดเนี่ย สุดท้ายเราวางใจก่อน แล้วความลงตัวมันก็เกิดขึ้นตามมานะคะ
ค่ะ
อนุโมทนากับป้าเนียนค่ะ กับครอบครัวทุกท่านนะคะ อนุโมทนากับพี่สาวป้าเนียนด้วยค่ะ ท่านก็ได้ร่วมบำเพ็ญกับเรานะคะ ค่ะ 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 ลำดับต่อไปเป็นท่านใดคะ
หมดแค่นี้อ๋อได้เราตรงนี้ค่ะ
อาเกสรไหม